สวัสดีครับวันนี้ผมเอา เครื่องรางนะเป็นเครื่องราง นี่ครับยกชุด กิฟเซ็ต นี่เป็นเครื่องรางของชุดของหลวงพ่อเต๋เลยนะ ของหลวงพ่อเต๋เลยนะ หลวงพ่อเต๋วัดสามงามอ่ะเนี่ยซ้ายมือนี่ก็จะเป็นหน้าผากเสือ นะครับหนังหน้าผากเสือตะกรุดนะตะกรุดหนังหน้าผากเสือสวยเลยแหละ นะเนี่ยแล้วนี่สองนี่ก็จะเป็น ตะกรุดของ ก็จะเป็นของ ที่ยุคที่เอาถุงปูนนะ เอาถุงปูนนะมาทำเป็นมาจานแล้วก็มา ม้วนทำเป็นตะกรุดนะนี่ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันเอาทีละนี่เลย นี่แหละตะกรุดหนังหน้าผากเสือนะครับ เห็นไหมเห็นชัดไหมถอดเลยนะ ถอดดีกว่า หนังหน้าผากเสือ ในระหว่างนี้ก็จะบอกให้หนังหน้าผากเสือเป็นส่วนที่ มี เป็นส่วนที่หนังที่มีความนิ่มที่สุดนะขนจะสั้นไม่ยาว นะครับจะสั้นไม่ยาว นะครับ นี่นะฮะเนี่ยหนังหน้าผากเสือเนี่ยเห็นชัดๆจะมีความนิ่มสุดเนี่ยนะฮะมันไม่ได้เป็นเส้นแข็งๆนะส่วนตรงหน้าผากอ่ะก็ให้สังเกตจากสุนัขหรือแมวเรานะให้สังเกตตรงหน้าผากเขาว่าขนเขาจะสั้น แล้วก็ มีความนิ่มนะ บางคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเคยสัมผัสดูไหมสัมผัสดูว่าเอามือตบหัวเขานะตรงหน้าผากนะเขาจะมีความนิ่มใช่ไหม เนี่ย ก็เป็นหลักการสังเกตและดูนะครับ เนี่ยนิ่มเลยนะเนี่ยนิ่มมากความนิ่ม นะนี่ก็จะเป็นลายของเสือแล้วก็เนี่ยหนังมีความหนาอยู่เหมือนกันนะ หนาเลยแหละนี่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะว่า ความเก่า ปึกปักขนาดไหนขนนี่หลุดร่วงก่อนเลยนะผมบอกตรงเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย นี่เห็นชัดเลยนะ ว่ามันก่อนนะ บอกถึงความเก่าอ่ะ นะครับเห็นไหมฮะ นี่ เนี่ยลายเสือเลยนะแต่ผมก็ไม่รู้ล่ะเสืออะไรล่ะเนี่ยถ้าเป็นลายอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยนะฮะกล่อนเลยนะ นี่อันนี้จะเป็นขนเสือนิ่มนะตรงนี้มีความนิ่มมากเลยเห็นปะ นี่ตรงนี้ก็ก่อนแล้ว นี่เห็นไหมฮะ นี่ดูชัดเลยเนี่ยกร่อนเลยเนี่ย นะ นี่ประมาณ2รอบมั้ง2รอบ ข้างในจะเป็นจานนะมีจานนะเป็นลายมือของหลวงปู่เลย นะครับเนี่ยข้างในเนี่ยผมเคยเนี่ยเห็นเลยนะเห็นรอยจานก็ไม่อยากจะแกะมามากกว่านี้นะเห็นรอยจานเลยนะ นี่แหละหน้าจานของหลวงปู่เลย นะครับหลวงพ่อพระเต๋นะฮะ ซึ่งผมก็มีเดี๋ยวก่อนนะ ในระหว่างนี้ ผมมีอยู่ หา วางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ชุดพยัญหลวงพ่อเต๋ นี่ เจอละ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นรูปหลวงพ่อเต๋เลยนะ เนี่ยแท้ไม่แท้ดูเอาแล้วกันว่ามี นครปฐมส่วนมากห้องภาพเนี่ยดังมากเลยนะผมเห็นเกจิอาจารย์หลายท่านนะไปถ่าย รูปร้านเนี่ยห้องภาพสุกัญญานครชัยศรีเนี่ยนะครับ เพราะสมัยก่อนอะ ภาพทุกภาพอ่ะจะต้องมีการปั๊มของ ห้องภาพนั้นๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยชัดเจนนะ original ต้นฉบับ นี่นะครับ นี่เป็นพยัญ ก็จะเป็นแผ่นที่เป็นฟอยล์ห่ออาหารนะ เพราะว่า ตาม หลักฐานที่ปรากฏ จากในหนังสือหลวงพ่อเต๋ท่านจะใช้วัสดุที่แบบหาง่ายเรียบง่ายไม่ต้องไป หาอะไรที่มัน ใช้ต้นทุนอะไรสูงนะครับเนี่ยเรียบง่ายหาง่ายเนี่ย อันนี้นะถ้าให้ผมเนี่ยจะเป็นฟอยล์สำหรับห่ออาหารนะสมัยก่อน แผ่นฟอยล์เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นผ้า เป็นกระดาษของไทยป่ะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกระดาษ เนี่ยเป็นกระดาษ นะครับ จริงๆแล้วเขามีหลายแผ่นนะนี่ผมขอมาได้แผ่นหนึ่ง นะฮะก็เอามาศึกษาดูนะฮะก็จะเป็น ยันเดียวก็อยู่ในตะกรุดนี่แหละ นะครับ นี่เขามาด้วยกัน <laughs> เนี่ยเจ้าของเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ สุดยอดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะให้ดู ตะกรุด นี่นะฮะ นี่นะตะกรุดหลวงพ่อเต๋นะสามง่ามวัดคงทองนะแต่ก่อนอื่นจะดูข้างในนี่เดี๋ยวจะให้ดูก่อน นะครับ นี่ มา ให้ดูเชือกก่อนว่า อายุพอได้ไหมนะครับนี่นะฮะหลวงพ่อเต๋นะท่านมรณะก็ปี 2520 กว่านะน่าจะ 20 กว่า ก่อน ขอเวลาแป๊บ ปรับภาพให้มันได้ก่อน เห็นไหม นี่นะครับ นี่นะฮะเชือกดูเชือกก่อนเชือกถัก นะครับหลวงพ่อเต๋ นะฮะนี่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  นี่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยู่ดอนตูมเลยนะ นี่ก็แบ่งมาให้อ่ะทีนี้เราก็จะมาดูนี่ข้างในก็จะเป็น เป็น ถุงปูนนะ สมัยก่อนน่ะหลวงพ่อเต๋ใช้ถุงปูนน่ะตัดถุงปูนน่ะ ที่ใช้ในการก่อสร้างอ่ะ นะฮะถุงปูนผสมอ่ะแล้วก็มาม้วนจานมาจานลงอักขระจานแล้วก็มาม้วนกันนี่ รอยเปิดมาดู เห็นไหมครับนี่นะฮะกระดาษเก่ากึกเลยนะฮะกระดาษถุงปูนนะมีความหนานะ เนี่ย สมัยก่อนนะถุงปูนนะมีความหนามากนี่นะฮะ ชัดเลย อ่ะดูด้านนี้ ด้านนี้ก็เปิดละ นี่นะครับ นะฮะ นี่นะครับถุงปูน นี่ ยอดเลยอ่ะ นี่ผ่านการใช้มาด้วยนะ ผ่านการใช้มาด้วย นะครับ โอ้โหดูดิ แต่ดีนะที่ไม่เปื่อยยุ่ย ยังมองเห็นค่าความเก่าอยู่ นะครับ ก็ประมาณ3นิ้ว ดอกนี้3นิ้ว นี่ก็จะเป็นอีกดอกหนึ่ง ถักลายเดียวกัน นะฮะนี่ก็จะเป็นถุงปูนเหมือนกันแต่นี้ดอกจะสั้น ดอกจะสั้น เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เนี่ยอันนี้ดอกเล็กสั้นเป็นถุงปูนเหมือนกันแต่อันนี้เขาจะลงรักเชือก เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย ถักเชือกลงรักครับอายุก็ได้นะเนี่ยรักโอ้โหนี่เหี่ยวย่นอย่างเงี้ยเนี่ยนะ70 ปี80 ปี เนี่ย ดูรักก็ยังได้เลยดูรักดูเชือกเนี่ยประมาณได้นะ รักเก่าใช้ได้เลยนะเนี่ย นะฮะรักเก่าเลยใช้ได้เลยเหี่ยวหดตัวนี่นะกระดาษ ดอกเล็กๆดอกนี้ผมก็พก ติดตัวอยู่เหมือนกันนะฮะใช้ติดตัวอยู่ ว่าไม่เปลืองพื้นที่ของผม ยุทโธปกรณ์เยอะ เค <laughs> รื่องราง นะนี่อีกดอกหนึ่ง3ห่วงนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะได้เห็นเฉพาะภายนอกแต่อันนี้พิเศษคือจะมีตะกรุดเล็กอยู่ด้วยนะที่เป็นทองแดงนะแผ่นทองแดงนะแล้วก็มีจานด้วยนะ เนี่ยแหละ แต่เนี้ย เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นไม้ครู นะ เป็นไม้ครูของหลวงพ่อเต๋แล้วก็มาดูกัน ดูความเก่านะ ความเก่านี่โอเคเลยนะ ส่องดูตรงนี้เลย ตรงนี้ เป็น เชือก ป่านปอนะ เชือกรุ่นเก่า นะครับเป็นเชือกรุ่นเก่า และทีนี้เราก็จะมาดูตรงนี้แหละ ตรงห่วงเลยนะ นี่ห่วงทองแดงนะครับเห็นไหมครับว่าสนิมกินก่อนเลย นะฮะเนี่ยเขาถักตรงนี้นะแนวนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย แค่ตรงนี้นะเขาถักไม่ได้หุ้มทั้งหมดนะ สวยมากเลยเขาถักแนวเดียวกันหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนี่ เดี๋ยวนะเนี่ย ทีแรกผมนึกว่ามันกระเทาะแตกไม่ใช่เขาถักขึ้นแนวนี้เลยนี่แนวเดียวกันเลยนี่เห็นป่ะ นี่ แล้วตรงนี้เปิดมาด้านนี้เหมือนกัน นี่นะฮะแนวเดียวกันแต่นี่จะกินสูงขึ้นมานี่นะฮะนี่นะครับ นะฮะแนวเดียวกันนะ เขาตั้งใจเลยฮะ นี่ เห็นไหมครับ มาดูด้านนี้ นี่นะฮะแนวเดียวกันเลย เห็นไหม ดูเส้นเชือกเลยนี่มีร่องตรงกลางเลยเห็นไหมเส้นเชือกผ่ากลางเลย นี่ โอ้โห แล้วดูสนิม ทองแดงทองแดงนี่กิน โดนสนิมกิน <coughs> โทษครับ ผุก่อนเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ นี่เอาเพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะ สุดไหมล่ะ นี่เป็นหัวทองแดงไหม กร่อนเลยอะสนิม นี่ เห็นไหมครับ เชือกป่านปอรุ่นเก่านี่เชือกป่านปอรุ่นเก่านี่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ใช่ไนล่อน ทีนี้ก็จะมาดูตะกรุดนี่ฮะตะกรุดทองแดงแผ่นทองแดงนะนี่เป็นแผ่นทองแดงเลยนะเนี่ยบางๆม้วนใส่มีจาน นี่ มีจานนอกจานในนะด้านนอกจะเป็นจานเหมือนจานด้วยหมึกนะ หมึกใช่แบบรู้นะเนี่ยแต่ด้านในเนี่ยจะเห็นรอยจานเลยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย รอยเป็นเส้นๆนูนออกมาเนี่ยรอยทั่งที่จานลงไปเนี่ยนะครับ นี่เป็นรอยเส้นทั่งจานลงไปอย่างเงี้ย แผ่นทองแดงนี่ สุดๆเลยนะฮะอันนี้ โอ้ ผมก็เพิ่งจะเห็นเนี่ยนะครับสุดยอดเลยนะฮะ วันนี้ก็เอามาทำคลิปแบ่งปันให้ชม นะครับ หลวงพ่อเต๋คงทองนี่นะฮะ สุดยอด โอเค15 นาทีพอดีเลยนะฮะอ้าวแล้วพบกันใหม่นะครับโอกาสหน้า ว่าจะมี วัตถุมงคลชนิดใดเอามาแบ่งปันให้ชมกันนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ